สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น 2 สูตรเทียบชนหลัก 10 ล่างนะครับ ซึ่งมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว 1 สูตรนะครับ หลัก 10 ล่าง สูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ ก็คือสูตรนี้ ของงวดที่แล้วลงเทียบชนไว้กับอีก1สูตรนะครับ ชนกันที่เลข 7 เลข 6 เลข 0 นะครับ แต่สูตรที่เอามาชนผิดนะครับ สูตรนี้เข้ามา ที่เลข 9 นะเลข 8 นะครับ หลัก 10 ล่างนะครับ เข้ามาที่เลข 8 กับผลรางวัลที่ออก 89 นะครับ เลข 8 เดี๋ยววันนี้เรามาตามต่อนะครับกับสูตรที่เข้านะครับ แล้วก็จะมีสูตรใหม่นะครับ มาเทียบชนให้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับ จากงวดที่ออก 90 งวดแรกนี้ชนกันอยู่ 2 ตัว 6 กับ 9 ตัวที่เข้ามานะครับคือเลข 9 ชนกัน 7 กับ 0 นะครับ ออก 79 ชนกัน 251 นะครับ เข้ามาที่เลข 1 ชนกันที่เลข 6 กับเลข 5 นะครับ ออก 60 เลข 6 เข้ามานะครับ ชนกันที่ 514 นะครับรางวัลที่ออก 42 เลข 4 เข้ามา ชนกันที่ 392 นะครับ ออก 31 งวดที่ผ่านมานะครับ ถ้า2สูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันที่เลข 9 กับเลข 8 นะครับรางวัลที่ออก 89 เลข 8 นะครับ เข้ามา เรามาดูสูตรนะครับ สูตรเก่านะครับ สูตรเก่า สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก 43 นะครับ เป็นตัวเลข 5 ตัวนะครับ สูตรนี้เข้ามาก็ 2 4 6 8 10 นะครับ 10 งวดติด 2 งวดที่เราเห็นผลงานนะครับ 16 มิถุนายนกับ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา ของงวดนี้นะครับ เรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับ ก็จะเป็นหลักแสนนะครับ บวกหลักหมื่น แล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ หลักแสนก็คือ เลข4นะครับ หลักหมื่นเลข3หน่วยล่างก็เลข9 4บวก3เป็น7 7บวก9เป็น16นะครับได้เลข6ตัวแรกลบ1นะครับสูตรนี้ ลบ1เหลือ5 5บวก2นะครับเป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9ทั้งหมด5ตัวนะครับ6 5 7 8 9 16กค67จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้ เรามาดูสูตรใหม่นะครับที่จะเอามาเทียบชน สูตรนี้สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก 90 นะครับ งวดแรก7บวก9เป็น16 16บวก4เป็น20นะครับได้เลข0เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับสูตรนี้4ตัว0 3 6 9รางวัลที่ออก90นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข9บวกกันแล้วได้17นะครับ7036นะครับเข้ามาที่เลข7 2581นะครับ รางวัลที่ออก17นะครับเลข1เข้ามา6925กับรางวัลที่ออก60เลข6เข้ามา บวกกันแล้วได้15นะครับ5814กับรางวัลที่ออก42เลข4เข้ามา3692นะครับกับรางวัลที่ออก31เลข3เข้ามา8บวก4เป็น12 12บวก7เป็น19 9258นะครับกับรางวัลที่ออก89นะครับของงวดที่ผ่านมา ตัวที่เข้ามาคือเลข8อันนี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิติของสูตรเข้ามาก็7งวดนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ งวดนี้งวดแรกนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ ของงวดนี้นะครับ4บวก7เป็น11 11บวก8เป็น19หมายเลข9นะครับ เริ่มไปทีละ3แต้มนะครับก็จะเป็น2 5 8 16กค67จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักพันนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่าง2สูตร ตัวที่ชนนะครับก็จะมี เลข9เลข2ไม่มีนะครับมีเลข5มีเลข8ชนกันอยู่3ตัวนะครับ ชนกันที่เลข9นะครับ เลข8แล้วก็เลข5 16กค67จะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่นะครับหรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เดี๋ยวสูตรที่เหลือนะครับสูตรที่เหลือหลัก หน่วยล่างนะครับที่ยังเหลืออีกหนึ่งสูตรนะครับที่เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่3นะครับหลักสิบที่ลงนะครับ หลักหน่วยก็เพิ่งลงไป2ชุดนะครับ เดี๋ยวอีก1ชุดนะครับจะลงให้ดูนะครับเป็นชุดที่3นะครับก็ยังมีเวลานะครับก็ค่อยๆพิจารณากันไปนะครับ คู่สูตรที่ลงให้บางคู่ก็อาจจะตรงกันนะครับบางคู่ก็อาจจะไม่ตรงกันก็เดี๋ยวมา พิจารณาจากภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับในชุดสรุปนะครับว่าตัวไหนที่มองว่ามีโอกาสความน่าจะเป็นนะครับก็ค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับในภาพรวมในชุดสรุปนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ